สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนคลับกับคำมอส ลําเพลิน Official ครับพี่น้องมื้อนี้ผมอยู่ที่ อำเภอประทายครับ ตอนนี้อยู่ที่ บ้านสวน ภูวิลล่านะครับเป็นห้องพัก กลางทุ่งนา มีห้องสัมมนา มีห้องพัก มีห้องประชุม นะครับ แล้วก็ โอ้ห้องพักหลายห้องเลยครับพี่น้องครับ พอดีผมมาทำงานอยู่นี่ครับมาขับแมคโครแล้วก็ เพราะว่าทางด้านหน้าถนนมันแคบครับเพิ่นก็เลย เอารถแมคโครมาขยายทาง ให้มันกว้างขึ้นครับเพราะว่ารถมัน แล่นสวนกันบ่ได้ พี่น้อง อยู่นี่มีอันสวนน้ำนำครับ มีสระว่ายน้ำ รองรับแขกเหรื่อผู้ มาติดต่อพักนะครับอยากมาอาบน้ำก็อาบได้ นะพักผ่อนหย่อนใจครับ สำหรับเด็ก นี่โซนนี้เป็นโซนของเด็กครับน้ำตื้น แต่ว่ามาตรงนี้ก็จะประมาณเมตรหนึ่งแล้วก็ ลึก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 มาโซนตรงนี้น่าจะเป็นสำหรับผู้ใหญ่แล้วแหละ กับเด็กโตนะครับ โอ้ยน้ำใสดีให้ สิแม่นโซนเด็กแหละเพราะว่ามันมีเป็ดน้ำเด้ ตอนนี้เลิกงานแล้วครับผมเลิกงานหาโมงแลงก็เลยอาบน้ำ เพิ่นก็เปิดห้องให้พักห้องหนึ่งนะครับ บ่แม่นห้องหนึ่งดอกห้องหมายเลขสองไม่ใช่ห้องหนึ่งห้องหนึ่งไม่ได้พัก ความหมายก็คือเปิดให้พักห้องหนึ่ง หนึ่งห้องนั่นแหละ สระน้ำมีสองสระครับ <coughs> น้ำสะอาดมีการไหลเวียนอยู่ตลอดเวลา สำหรับแขก ผู้อยากมาพักมาอาศัยครับ พิมพ์เข้ามาเลยคันผู้ใดอยู่ในเขตอำเภอประทายอำเภอบัวลายอำเภอศรีดาบัวใหญ่อำเภอพล พิมพ์เข้ามาเลยครับบ้านสวนภูวิลล่านะครับ รู้สึกว่าจะอยู่บ่ไกลจาก เครื่องบินลำใหญ่นะครับที่ว่า ผู้ใดมาอำเภอหนองบัวลายจะ ก่อนที่จะเข้าอัน แยกสีดาเนี่ยด้านซ้ายมือจะเห็นเป็นเครื่องบินใหญ่อยู่ลำหนึ่งอยู่บ่ไกลกันนะครับ คาดว่าจะอยู่ไม่ไกลนะครับเพียงแต่แค่ว่า บ้านสวนภูวิลล่าเนี่ยเขามาลึกเติบอยู่ นะครับแต่ว่าพอเขามาทางในแล้วเนี่ยโอ้เป็นตาพักตาอาศัย อันนี้จะเป็นห้องประชุมสัมมนาเพิ่นนะครับ ผมบ่ได้มีค่าโฆษณาอย่างเดียวแต่เพียงแค่ว่า ผมเห็นบรรยากาศดีๆผมก็เลย อยากจะถ่ายมาให้พี่น้องได้เบิ่งผมบ่ได้ถ่ายโดนแล้วครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็ ยากกับการเดินทางนี่แหละ นะครับ ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมฤดูกาลหน้าผมก็ได้ ไปอยู่วงที่สองครับ ไปอยู่วงสอง ก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์ อ่าบอสเพิ่นว่าให้ไปซอยเบิงซอยแย่งเรื่องตลกอยู่ทางนั้นนะครับ พี่น้อง อ่า นี่ครับ อันนี้ห้องที่หนึ่งครับ นี่ผมพักอยู่ห้องนี้ครับ ห้องที่สองหมายเลขสองแล้วก็มีสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปนู่นแหละ ครับ บรรยากาศเพิ่นดีหลาย บ่แม่นมีซ้ำนี่เนี่ย ห้องพักนี่ไม่ไม่ใช่มีแค่นี้นะ เนี่ยนู้นนะครับหลังสีขาวๆนั่นก็จะเป็น วี ไอ พี ขึ้นมาอีกจักหน่อย นะครับเป็นเมื่อเมื่อคืนนี่ก็พักอยู่ทางโน้นแหละพี่น้อง พักอยู่ ห้องหมายเลขหนึ่งนะห้องห้องทางนี้ แต่ว่ามื้อนี้ย้ายมาทางนี้ครับ แล้วก็อยู่พุ่นก็มีครับ อันอันหลังคาเขียวๆพุ่นจะเป็น โรงครัวโรงอาหาร นะครับ แต่ว่าหลังคาเขียวๆทางด้านนี้ จะเป็นห้องพักอยู่ติดริมน้ำครับ โอ้ยบรรยากาศ นะฮะแล้วบัดนี้ ผมเฮ็ดงานอยู่ทางด้านหน้าถนนตักดินใส่รถดำนะครับ ปรับพื้นที่เพื่อที่จะเทคอนกรีต ให้เพื่อน แล้วว่าดินเอาไปใส่ ดินเอามาทิ่มนี่ครับพี่น้อง นะ ดินเอามาทิ่มอยู่นี่นะครับมื้อนี้ก็รถติดหลายรอบอยู่รถอันหกล้อที่ตักใส่นะ ดินมันน่วม มันบ่แน่นครับ อากาศดีหลาย อันนี้เป็นด้านหลังดอกพี่น้องนะครับ เป็นด้านหลัง อยากพาพี่น้องย่างไปพูนแต่ว่าคือไกลแท้บุ คือเมื่อยแท้บุ เฮ็ดงานอยู่เบิดมื้อแล้วพี่น้องขับรถแมคโคร ไกลจากบ้านเรือนประชาชนเลยพี่น้องบ่ผมเข้ามาที่แรกผมว่าโอ้รีสอร์ทหยังคือไกลแต่คืออยู่ลึกแท้ซั่นนี่ ทางด้านหน้าก็ทางแคบๆครับ แต่ว่าพอพอพ้นเข้ามาแล้วพ้นจากหนทาง อันเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเฮ็ดทางอยู่ทางหน้านะ ประมาณสามร้อยสี่ร้อยเมตรเข้ามานะจากถนนคอนกรีตของหมู่บ้าน เนี่ย บรรยากาศดีหลายพี่น้อง อาหารก็มีให้นะครับ เมื่อคืนนี่ก็จะมีชมรมผู้ใหญ่บ้านกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นมาสังสรรค์มาสัมมนากันอยู่นี่นะครับ ผมก็ได้ร้องเพลง เล่นๆอยู่ พอได้ทิปได้ ค่าน้ำมูกน้ำมันไปสละผมก็ได้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศช่างดีเหลือเกิน ตรงนี้จะเป็นมุมถ่ายรูปนู้นนะครับ อ่าทางนั้นจะเป็น ทางหน้านี่ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นสระน้ำบักใหญ่หนึ่งเลยพี่น้องนี่นะครับ ที่เห็นเป็นรีสอร์ทอยู่นี่ก็คือมันแปะอยู่กับน้ำเลยไหม พี่น้องตื่นมากพี่น้องก็จะแนมเห็นอันสระน้ำเป็นระเบียงระเบียงยื่นเข้ามาในน้ำ น่าพักน่าอาศัยคืออย่างนี้พี่น้อง บ้านสวนพูลวิลล่า นะครับ บรรยากาศท้องทุ่งนาก็จะประมาณนี้ อันนี้เขาเอิ้นต้นหยังเนาะนี่เนาะ ผมเอิ้นบ่เป็นนำเขาดอกเด้อนี่ แต่ว่าดอกมันได้บรรยากาศดี นี่ก็จะเป็นมุม มานั่ง แตงโมเหลือง อันนี้ก็สิเป็น ส้ม กับบรรยากาศท้องทุ่งนาได้ยินแต่เสียงเขียดออบๆแอบๆคึดฮอดอันสวนเจ้าของคึดฮอดทุ่งนาเจ้าของ อ่าบ่ได้ว่าทุ่งนาดอกพี่น้องของผมก็ได้จนผมเอิ้นเป็นบ้านผมนั่นแหละเพราะผมผมบ่ได้เข้าไปในบ้านจักเทื่อแล้วก็บ่ไปอยู่ทางในพาครอบครัวออกมาอยู่ทางนอก แต่ที่ก็ว่าเป็นทุ่งนาทุ่งนานะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่น่าจะเอิ้นทุ่งนาแล้วล่ะน่าจะเรียกว่าบ้านเรือนแล้วล่ะนะครับ นี่นะครับที่ดินนี่ก็ของเพิ่นเนี่ยพี่น้อง เจ้าของเพิ่นอ่า เป็นปลัด ปลัดอาวุโสอยู่ อยู่เมืองสารคามหรือไงนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ นะครับ เพิ่นเป็นเจ้าของอยู่นี่มานี่ พรรคพวกเพื่อน ข้าราชการของของเจ้าของรีสอร์ทเนี่ย ก็จะมานี่ ใช้ลานตรงนี้เป็นลานกิจกรรมตั้งโต๊ะจีนกันแล้วก็มี เวทีมีดนตรี ยืนร้องเพลง เวลาประชุมสัมมนาก็จะอยู่ข้างในนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ มีหลายห้อง อ่ะพี่น้องเอาไว้สำนีสักวันสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ ฤดูกาล หน้านี้พบพ้อกันในพิษเด้อพี่น้องเด้อนะครับอยู่ที่สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ คุณการชัยวิไลศิลป์เพิ่นเป็นผู้จัดการวงอยู่หันนะครับปีนี้อ่ะ ซอยกันเบิ่งกันแย่งกันละครับพี่น้องครับ สำหรับผมเนี่ยพักวงผมก็บ่ได้พักดอกผมก็มาหาขับรถแมคโคร กับหมู่กับพวกไป พอได้ ค่าน้ำค่าไฟไปในแต่ละเดือนนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ